วันนี้รับรองมันแน่ครับผม เราจะยก CPU iPhone 16 Pro Max รุ่นล่าสุดครับผม ไม่ได้มาคนเดียวครับ มีทีม Fix Apple มาด้วยครับ รวมหัวกะทิมาเลย ในคลิปจะเป็นยังไงบ้าง รับรองมันแน่นอน ตามมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับ HoukandBank ครับผมนะครับ วันนี้ครับเป็นวันพิเศษครับผมนะครับที่เรานับรวมหัวกะทิมาแต่ละจังหวัดเลยนะผมนะครับก็คือทีม Fix Apple นั่นเองครับเรามาทำอะไรครับ เรามาทำการยก CPU นะครับ iPhone 16 Pro Max ครับที่บอกพิเศษก็คืออะไรครับการยก CPU นะครับต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ครบครับผมแต่ตอนนี้นะไม่มีเลยแล้วจะบอกว่าในการทำให้สำเร็จนะครับเป็นอันดับ2นะผมนะถ้าวันนี้คลิปจบนะก็คืออันดับ 2 ของโลกเลยนะผมนะเรารวมหัวกะทิมานี่ครับมีเลยครับนี่ครับจันเอี้ยงครับผมนะครับจากนะร้านเอี้ยงโมบายจันทบุรีนะครับผมนะเดี๋ยวจะลงที่อยู่ให้ด้วยเบอร์โทรติดต่อนะเผื่อใครนะผมนะอยากไปซ่อมอยู่แถวนั้นนะไปได้เลยนะผมเก่งมากๆนี่เลยครับนะผมพี่โอมครับผมนะ Fix Apple นะครับ @mbk นะครับอยู่ชั้น 4 MBK ร้านใกล้HoukandBank ก็สามารถที่จะไปติดต่อได้เช่นเดียวกัน แล้วนี่ครับสุดท้ายครับผมนะพี่เจครับผมนะครับคนนี้นะสุดยอดมากครับเจรีแพร์ครับผมอยู่หาดใหญ่ครับเช่นเดียวกันครับที่อยู่ด้านนี้เลย ก็นะเรามาทำอะไรครับการยก CPU เนี่ยสำคัญมากๆครับที่นะถ้าเครื่องโดนรถเหยียบมาตกจากที่สูง เครื่องจะเปิดไม่ติด แต่ว่านะในการซ่อมแซมแบบปกติไม่ได้ ก็เลยต้องย้ายบ้านยก CPU เนี่ยไปไว้บ้านใหม่ก็คือบอร์ดใหม่นั่นเอง แต่วันนี้ครับพิเศษมากๆก็คือนะจะยก CPU เนี้ยระวางกับที่เดิม ซึ่งจะบอกให้ครับว่ายากสุดๆครับผมนะ วันนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างครับผมนะ ติดตามชมครับผมมันแน่นอนครับ มา let's go ก่อนที่เราจะเห็นนะผมนะในการทำทุกๆอย่างนะผมขอมาอธิบายนะครับให้ลึกและก็ชัดเจนอีกนิดนึงครับว่านะการที่เรายก CPU เนี่ยหรือรวมตัวช่างเนี่ยนะผมมาทำไมครับผมการที่ยก CPU นะครับมันยากนะผมนะมันยากยังไง เพราะว่านะครับ CPU เนี่ยมันมีการนะเชื่อมต่อกับบอร์ดเนี่ยนะครับด้วยตะกั่วนั่นเองครับเวลาตกหล่นแรงๆเนี่ยครับ CPU เนี่ยครับจะ crack แล้วคนหลายคนบอกเอ้าถ้า CPU เสียหรือว่ามัน crack ก็เปลี่ยน CPU สิอันนี้จะบอกครับว่าถ้าใครครับอยากได้ข้อมูลไม่สามารถจะได้ข้อมูลได้เพราะว่า CPU นะผมนะผูกติดกับอุปกรณ์อีก 6 ชิ้นนะผมนะครับรวมกันเพื่อให้ได้ข้อมูลเกิดขึ้นครับสมมติว่า NAND เสียนะผมไม่สามารถจะเอา NAND ตัวนี้นะไปใส่เครื่องอื่นแล้วก็กู้ข้อมูลไม่ได้ครับเพราะว่าทาง Apple เนี่ยเขามี security ตรงนี้ไว้นะผมล็อกทุกชิ้นไว้เท่ากับว่าเราต้องซ่อมแซมบอร์ดเก่าเนี่ยให้ใช้ได้หรือนะผมเราจะยก CPU ยก NAND นะผมนะยก EPROM ยกอุปกรณ์ 6 ชิ้นที่ผมบอกเนี่ยไปใส่บอร์ดอื่นนะเขาเรียกว่าย้ายบ้าน แต่ครั้งนี้ที่เราจะทำก็คือนะเรามีบอร์ดแค่ตัวเดียวก็คือ iPhone 16 Pro Max ที่เราแกะมาคลิปก่อนเนี่ยทุกคนเห็นเนี่ยเราใช้บอร์ดตัวเก่าครับผมนะยก CPU ขึ้นมา ลักษณะนี้ยกขึ้นมาเลยนะผมแล้วก็นะทำการ rebond ขานะด้วยนะเพจที่ไม่มีเลยอุปกรณ์นะสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็วางมันกลับไปที่เดิม และต้องให้เปิดติดด้วยนะผมที่บอกว่าย้ายบ้านมันง่ายกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าเรายกแค่ CPU เนี่ยโดยที่ไม่ต้องอาศัยความร้อนแบบว่าป้องกันอะไรเลยให้บอร์ดตัวนี้มันตายไป CPU มันโอเคใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีบอร์ดอื่นในการ test เพราะเท่ากับว่าทุกขั้นตอนต้องไม่พลาดสักนิดเดียวครับแล้วไม่พอครับผม วันนี้ครับไม่เพียงแต่ยก CPU อย่างเดียวนะพวกถนัดเรื่องความจุทุกคนรู้อยู่แล้วเนอะพวกจะเพิ่มความจุเป็น1 TB ใน iPhone 16 Pro Max ด้วยนะครับ รับรองว่าสำเร็จแน่นอนครับเรื่องเพิ่มความจุอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าหัวถนัดมากแล้วก็ทำไมเราถึงต้องรวมหัวกะทิมาอีกนะผม3คนเลยอันนี้แต่ละคนเป็นเจ้าของร้านนะ แต่ละคนเก่งในคนละด้านกันเลยครับผมนะก็รวมตัวกันเพราะว่าช่างอ่ะหัวเดียวนะครับ ไม่ดีพอครับผมนะต้องใช้หลายหัวเนี่ยรวมกันเพื่อให้นะความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจะบอกว่าถ้าความสำเร็จเกิดขึ้นนะเป็นอันดับ2ของโลกนะผมนะเพราะว่านะในวงการช่างมีแค่นะประเทศจีนที่ทำมาก่อนเรา เมื่อวานนะวันนี้เราจะทำให้สำเร็จนะเพื่อเป็นอันดับ2เพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นเราบ้างผมว่าช่างไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นเดียวกันนะผมตอนนี้นะครับทุกคนคงอดใจเราไม่ไหวแล้วเรามาดูขั้นตอนกันเลยครับไปเริ่มเลย
ทุกขั้นตอนจากนี้นะผมนะสำคัญทุกขั้นตอนเลยครับผมนะโดยเฉพาะนะในการทำทุกอย่างแล้วผมนะต้องบอกเลยว่านะยังใหม่สุดๆครับอุปกรณ์ในการรองรับในการซ่อมแซมนะไม่มีครับผมนะงานมือล้วนๆนะผมนะเบื้องต้นเลยครับไม่มีตัวแยกบอร์ดนะผมนะก็เลยต้องใช้นะ hot air เป่าตรงๆเลยครับผมนะด้วยความร้อนที่กำลังเหมาะนะผมนะไม่ทำให้บอร์ดมันเสียหายนะ นี่แยกชั้นบอร์ดออกมาปุ๊บทุกคนจะเห็นนะครับผมว่านะครับสวยงามนะผมนะไม่มีรอยขาดเลยครับเพราะความร้อนเนี่ยพอดีมากๆครับผมนะนี่คือ CPU A18 Pro ครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลย เสร็จเรียบร้อยนะผมนะเราต้องทำการนะยก CPU ออกมานะเพื่อนะให้ทุกคนได้รู้ว่านะถ้าเครื่องตกกระแทกหรือโดนรถเหยียบมานะเราสามารถที่จะซ่อมแซมได้ครับข้อมูลอยู่ครบพองั้นเรามาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการครับเคลียร์พื้นให้เรียบร้อยครับผมนะครับรวมถึงทากาวทุกจุดนะครับผมนะที่นะครับมีรอยขาดนะเพราะว่าในการยก CPU นะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะมีรอยขาดบ้างเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับผมนี่ก็นะครับเคลียร์กาว CPU นะครับแล้วนะครับขั้นตอนนี้สำคัญสุดๆนะครับผมนะเพราะเราไม่มีเพจบอลขาของ CPU นะครับเราต้องเรียงเม็ดเข้าไปครับผมนะครับทีละเม็ดครับเป็นพันขาเลยครับผมเรียงเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็นะครับจะได้เห็นนะครับว่าขาสมบูรณ์แบบแค่ไหนครับนี่ครับให้ทุกคนได้ดูเลยก็มาเห็นอย่างนี้นะผมนะครับพร้อมที่จะวางแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับวางเข้าไปที่บอร์ดเลยครับผมนะครับตัวนี้ก็สำคัญมากๆครับผมนะครับต้องใช้ความร้อนที่พอเหมาะมากๆครับผมเป่าเพื่อไม่ให้ CPU ตายนะครับแล้วก็ขาทุกขานะครับติดหมดครับผมนะครับก็นี่ครับชาร์จเอียงครับผมนะครับเป่าเข้าไปครับผมด้วยความร้อนนะครับ400 องศาโดยประมาณนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะผมนะครับเราทำการประกบบอร์ดนะผมเช่นเดียวกันครับขานะผมแกนกลางก็ไม่มีครับเราต้องไล่ขึ้นมาทีละขาผมนะครับแล้วก็ประกบกันให้ติดทุกขาครับเพื่อให้บอร์ดนะครับทำงานได้อย่างปกติครับผมนะครับต้องบอกเลยว่าครับผมโหดหินพอสมควรนะผมนะเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ติดนะผมนะทุกอย่างกลับไปครับผมนะครับคราวนี้ก็จะพร้อมนะผมในการ test แล้วแหละนะผมตอนนี้ก็นะทำให้สวยงามเหมือนเดิมเหมือนไม่เคยแกะครับผมนะประกอบเข้าบอร์ดใส่อุปกรณ์ทุกชิ้นกลับไปครับผมนี่คือนะอุปกรณ์ทุกชิ้นของ 16 Pro Max นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตูดชาร์จตัวสั่นนะผมนะกล้องนะผมลำโพงล่างรวมถึงแบตเตอรี่นะผมนะแล้วก็ใส่หน้าจอเข้าไปให้เรียบร้อยครับผมนะวางบอร์ดเข้าไปแล้วก็นะเปิด test เรียบร้อยครับผมนะมาดูกันเลยว่านะสมบูรณ์ไหมจะบอกเลยว่านะผมรอบนี้นะของ iPhone 16 Series นะผมนะเป็น iPhone นะครับที่ซ่อมง่ายที่สุดนะผมในการประกอบนะแต่ไม่ใช่เรื่องงานบอร์ดนะผมนะเพราะงานบอร์ดเนี่ยต้องละเอียดอ่อนมากๆครับผมนะอุปกรณ์หลายชิ้นนะครับผม user สามารถประกอบเองได้แล้วกดซ่อมแซมเองได้เลยนะผมอย่างเช่นนะครับหน้าจอนะผมเปลี่ยนจากเครื่องอื่นมาถ้าเป็นของแท้นะครับกดซ่อมแซมปุ๊บนะครับจะขึ้นว่าชิ้นส่วนแท้ทันทีครับผมโดยที่ไม่ต้องเข้าศูนย์เลยครับผมนะถือว่า Apple ทำทุกอย่างออกมาดีจริงๆครับคราวนี้นะผมนะอ่ะใส่แบตเตอรี่ใส่นะฝาหลังเรียบร้อยครับผมนะมาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหติดปกติครับผมสุดยอดมากๆครับ นะผมนะทุกคนก็ได้เห็นทุกขั้นตอนมานะแต่ว่าเดี๋ยวผมสรุปให้ทุกคนได้ดูนะผมนะตอนนี้ก็คือนะครับเครื่องใช้ได้ปกติแล้วก็นะครับผมกดดูให้ดู serial ว่ามันคือตัวเดิมนะครับ iPhone 16 Pro Max ตัวนี้ นะ serial นี้เลยนะครับแต่ว่าตอนแรกซื้อมาเป็น26ตอนนี้อัปเกรดไปเป็น1 TB นะผมเพราะฉะนั้น iPhone ทุกรุ่นเราอัปเกรดได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่ต้องกดให้ดูอย่างนึงก็คือนะครับ ชุดสัญญาณนะผม PA ทุกตัวทำงานปกติในการเช็คก็คือกดดอกจันสี่เหลี่ยม06นะผมแล้วกดสี่เหลี่ยมเลข IMEI ตัวนี้จะขึ้นมานะครับเท่ากับว่าเสร็จสมบูรณ์แน่นอนนะผมนะอ่ะมาพูด detail ของตัวบอร์ดนิดนึงครับผมตัวบอร์ดตัวนี้นะได้ผลิตมานะให้แข็งแรงมากขึ้นโดยที่นะครับ CPU ในการตกกระแทกนะผมนะแคกยากมากขึ้นนะเพราะว่าใช้กาวนะผมนะที่แข็งมากขึ้นในการทำงานนะในการซ่อมแซมก็จะยากมากขึ้นนะผมแต่ว่าในทางกลับกันคือเวลาตกนะกระแทกแรงๆหัวก็ตัวนี้นะครับทนมากขึ้นแล้วก็ขอบในการใช้ตะกั่วนะผมนะก็ดีมากขึ้นเท่ากับว่าเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะพอสมควรเลยจากภายในนะรวมถึง IC ต่างๆที่ใช้นะผมนะก็นะทำมาได้ดีนะแล้วก็การประกอบนะผมทุกๆอย่างที่ทำมาผมว่านะเขาเก็บรวบรวมนะข้อผิดพลาดจากหลายๆรุ่นมาถึงรุ่นนี้แม้กระทั่งว่าภายนอกมันเหมือนเดิมก็ตามหัวจะบอกให้นะในวันแรกที่ออกมานะหัวก็รู้สึกเฉยๆเพราะปุ่มไอ้ Camera Control ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่ากดแล้วมัน ไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่เอาตรงๆนะแต่ว่าเอาเถอะครับเขาผลิตมาแล้วก็ใช้ไปนะผมนะแต่ว่าภายในนะผมในการประกอบหัวว้าวมาก สำหรับใครก็ตามครับที่อยากจะเปลี่ยนนะถ้าใช้15 Pro Max อยู่แล้ว 14 Pro Max อยู่แล้วผมรู้สึกว่าเฉยๆแต่ถ้าใช้รุ่นเก่ากว่านั้นอยากจะเปลี่ยนก็ได้เลยครับผมแล้วสิ่งหนึ่งที่หัวชอบมากๆคือความชัดของกล้อง ใครใช้ video content นะตัวนี้ก็นะรุ่นนี้หัวแนะนำ ก็ ผมจะบอกว่านะสรุปเลยก็คือนะครับหัวตั้งใจในการทำคลิปตัวนี้มากๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านะมันคือนะครับเทคโนโลยีในการซ่อมแซมนะผมของช่าง จะบอกว่าในการทำสำเร็จในครั้งนี้นะเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะผมนะอันดับ1ก็คือประเทศจีน อันดับ2คือประเทศไทยนะผมนะช่างในทีมเราที่ทำนะผมนะก็ยังไงขอบคุณนะทีมนะ Fix Apple ด้วยนะผมแล้วก็ ที่เราทำมาให้ทุกคนได้ดูก็เป็นนะวิทยาทานนะสำหรับใครที่ชอบครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG นะผมนะหัวไม่ยอมแน่นอนครับผมที่จะให้ประเทศไทยนะผมแพ้ชาติใดในโลกครับผมเกี่ยวกับการซ่อมแซมเนี่ยหัวเต็มที่ทุกวันทุกเวลาครับผมนะ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้ารับรองว่ามีอะไรเด็ดๆให้ดูแน่นอนครับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ